สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของ ลาวสตาร์เป็นจังไดเมื่อวาน สายขยันได้ไปลาวสตาร์นำสาวหน่อยบ่าวหน่อยบ่ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อเข้าไปเต็มๆแล้วก็ล็อกกิ๊กพารวย สี่แปด ตรงๆลาวสตาร์เมื่อวานออก ห้าเจ็ดห้าบน ล่างออก สี่แปด เข้าเต็มเต็มทั้งสองบ่าวหนึ่งสาว สองบ่าวก็จะเป็นของเลขมีที่มาเนาะเลขมีที่มาก็เข้าสี่แปดตรงๆมื้อนี้มาติดตามตัว ย่ามเวลาเข้าก็เข้ากันหลายคนพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตัววิ่งตัวแล่นนี่ถือว่าเดินดี จับตามองเนาะสายขยันไปลาวสตาร์มีทุกวันสี่โมงเอ้ยบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีลาวสตาร์จะออกผลเนาะ แล้ว เอฟ ซี บางท่านบางคนเข้ามาใหม่ยังบ่รู้ว่าลาวสตาร์ออกจากโมงฮานอยออกจากโมงลาวสามัคคีออกจากโมงเพิ่นถามมาเดี๋ยวมื้อนี้สิจัดให้เนาะ ลาวสตาร์ออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะคะ บ่ายสามโมงสี่สิบห้าถ้าเป็นฮานอยก็สิสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็ลาวสามัคคีก็สิสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเนาะเดี๋ยวสิสาธยายให้ฟังฮอดลาวสตาร์แล้วโอ้ฮอดอันฮานอยแล้วลาวสามัคคีเนาะอันนี้เฮามาสาธยายลาวสตาร์ออกบ่ายสามโมงครึ่ง ออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้าพ่อแม่พี่น้องลาวสตาร์มีทุกวันสายขยันไปไผสิไปกับล็อกกิ๊กพารวยบาด เตรียมตัว เตรียมตัวไปกับล็อกกิ๊กพารวยสรุปเจ็ดเส้นดังให้คือเก่าเพราะว่าเมื่อวานมีแต่สายวิ่งสายหลุดโอ้มือก่อนนี่เนาะเมื่อวานนี่เข้ากันสนั่นหวั่นไหวมื้อนี้ตามต่อตามติดไปใหม่ไผเป็นแฟนคลับล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสตาร์ห้ากับหก สองตัวสี่หาง ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้า หกหก สามตัวสามหาง ห้าหกเก้า ห้าหกศูนย์ ห้าห้าหก สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ห้าเก้า หกเก้า สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าหกเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแคปหน้าจอแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ มีทุกวันเด้อค่ะเด้อสายขยัน สายขยันมีทุกวัน ไปต่อเป็นของช่อเชษชัยวันนี้ ของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษชัยให้มาจะเป็นตัวไหนของเพื่อนเข้าไปเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะเกือบแตกสามตัวพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยแต้มเดียวนึงตัวนั้นนี่แต้มเดียวนึงเด้อ นี่ก็แต้มเดียวเด้นี่ กับแตกสามตัวเด้นี่ มื้อนี้จับตามองอย่าลืมติดสามตัวไว้เด้อค่ะเด้อเอ้า เบี้ยงหน้าเบี้ยงหลังแถบาด กล้องคือไปนี่จาก กระดาษกระดาษคือไปนี่จากกล้อง ตำแน่ค่อยๆกับไปคนละทีบละแดนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาใจยากคือหยังตัว อาภัยจะตามของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มา รูดลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้า เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง เก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าเก้า ศูนย์เก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าห้าศูนย์ห้าสามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียวเก้าศูนย์ห้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณช่อเศษชัยนมหน่อยหนามนคนรูปรอ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนอกกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มากับข่าวปังๆเต็มๆมื้อนี้ตามต่อตามติดตามใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาจับตามอง เลขมีที่มาของเพื่อนเขาแบบบ่ต้องกลับเด้อสี่แปดตรงๆเนาะค่ะเนาะแล้วตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างเด้อหากับมาสี่กับมีเนาะ อ่ะไผสิตามของเลขมีที่มาสายาดังเด้อเลขมีที่มา มื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดเลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์เก้ากับแปด แปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหางแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง แปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปดศูนย์ เก้าศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว แปดเก้าศูนย์เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร อย่าลืมติดสามตัวไว้พ่อแม่พี่น้องค่ะแตกเปาะมากกับมีแห้งยาวพุ่นเด้เนาะ ไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้าถือว่ายังไม่หลุดให้สี่เก้าออกสี่แปดพ่อแม่พี่น้อง แปดยังมาโอ้สี่ยังมาให้เห็นเนาะให้สี่เก้าออกสี่แปด เมื่อนี้ตามต่อตามติดเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หาง ศูนย์สามศูนย์สี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สามสามสามตัวสามหางหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองตัวเน้น ไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ศูนย์ หนึ่งศูนย์สามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของ ของซองสุวรรณเป็นจังใดซองสุวรรณ รุดกระจุยบ่งวดก่อนเป็นจังใดเจ้า เบิ่งประวัติจักหน่อยนะ งวดก่อนเข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะแปดมาทั้งบนและล่าง มื้อนี้ตามต่อว่าสิเป็นจังใดเพราะว่าสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดแล้วเพราะว่าขยันมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณยับมา ซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า หกกับแปดสองตัวสี่หาง หกเก้าหกศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งอ๋อหกเก้าหกศูนย์พะนะหกเก้าหกหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดเก้าหกแปดหนึ่งหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หกเก้าแปดเก้าสามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว หกแปดเก้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนนมนะคะเนาะของเซียนนมกับบัวพานต้องกราบขอโทษขออภัย ประวัติเป็นในเซียนนม เข่าตัววิ่งตัวรูดอยู่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี่รูด คือกันกับซองสุวรรณแต่มื้อนี้บ่แน่อาจจะเป็นของเซียนหนุ่มก็ได้ไปไหมตามต่อ อ่าเซียนหนุ่มจะให้ตัวไหนผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า เจ็ดกับแปดสองตัวสี่หาง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์ สองตัวอ่ะสามตัวสามหางเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่ แปดเก้าแปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดแปดเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนนม แล้วไปต่อเป็นอ้าวดารามาดามเจ้าก็บ่ไปน้ำมูติ เป็นจังใดเจ้าประวัติเจ้าเป็นจังใดซั่นมีประวัติน้ำหมู่บ่เจ้า <laughs> มีประวัติน้ำหมู่บ่เจ้าเป็นจังใดช่วงนี้หาคู่บ่ได้เลยบ่ ฮะหาคู่บ่บ่ได้เลยบ่บ่มีคู่เดินเลยติเจ้า โอ้เข้าตั้งแต่สองงวดติดแต่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่วันที่ยี่สิบสี่พุ่น วันที่ยี่สิบสี่เข้าติดเข้าติดติดสองงวดติดนะจับคู่นะคะหลังจากนั้นรุดกระจุยบอกคุณดารามาหอดวันที่ยี่สิบเจ็ดยังหลุดอยู่ไปสามงวดแล้วต้นนี่ แต่ว่าอย่าบอกเศร้าเด้อเศร้าบ่ได้ดอกของมัก ไปคือเก่าผู้ใดสิไปกับดารามาดามมื้อนี้เตรียมตัวจับตามอง อย่าลืมว่าลาวสามัคคีมาดามแตกสามตัวตดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแตกสามตัวนะคะลาวสามัคคีรอติดตามชมลงลาวสตาร์แล้วแล้วก็สิลงละเอ่อฮานอยฮานอยเสร็จแล้วก็สิเป็นลาวสามัคคีรอติดตามชมรัวๆไปนำกันทุกวันสายขยันมาทางนี้อ่าถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้อ่ะอันบ่เข้าอย่าให้เบิ่งโดนหลายมันเคียงหูเคียงตาเพิ่นเพิ่นแล้วเคียงหูเคียงตาเจ้าของก็ว่าแน่ว่าแม่ของดารามาดามให้มื้อนี้ลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าจะเข้าจะปังไหมให้เป็นแค่แนวทางสองตัววิ่งรูดจะเป็นสามกับห้าสองตัวสี่หางสาม สามศูนย์สามหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่สามศูนย์ห้าศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสามห้าศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องตรงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปเล่าสตาร์กันสู่ขู่สู่คนคลิปต่อไปจะเป็นของฮานอยสายฮานอยรอตามตัวตามติดคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ